Oh shit. Here we go again.
โอ้ตายแล้วตายแล้วเอา
Yeah, boy.
Surprise, motherfucker.
ขยมมันขยมมัน ขยมมัน ขยมมัน เออมันจะติดหน้ามึง มึงก็พริบตากระพริบตากระพริบตาเพื่อเดิน กระพริบตารัวๆ พอมันหันมาปั๊บมึงหยุดหน้านิ่ง
เอาใหม่
มา EP ที่2
เอาไหน
ผ่านเลย รู้ก็มึงจะผ่านนะ
อีโมกาอีสาเนวา อีโมจีดาเอนิสาอิบะ เนวจีนะเปยสาเนนะ
ลบนิ่ง
ตุย
ตัวก็
อีโมจีเมตีเรปะปูกีบะ
หน้า ไอ้เหี้ยตายอีกแล้ว
อาเด้อ เอ้า เอ้ย
กูเก่งกูเก่งกู
เฮ้ย
เมื่อกี้มันต่อยผมนะครับ
ดีครับจองล้างจองผ่านให้พวกมึงวะ
มันต่อยผมนะครับ แล้วมึงต้องต่อยกูแล้วครับทำไมผมต้องต่อยมึงเป็นลุงพลเหรอครับ Nope.
ทำไมต้องกวนตีนด้วย
มึงเป็นลุงพลเหรอ
จ้องล้างจ้องผ่านอะไรมึงด่ากูอะ
มึงเป็นลุงพลเหรอมึงทำกูอะกูเป็นนักข่าวมาสัมภาษณ์เฉย
ไม่หน่อยมึงเป็นอะไร
มึงทำสัมภาษณ์ดีๆ
ช่องไหนนี่จับหน่อยถือหน่อยมาถือหน่อยปล่อยให้ผมถือหน่อย ให้ผมถือหน่อยช่องนี้นะมา ปล่อย ให้ถือหน่อยไม่เป็นไรผมถือหน่อยช่องเนี้ย ให้ผมถือหน่อยดิเป็นอะไร
มันเป็นอะไร
เดี๋ยวปีน้ำตาครับ
น้ำตาของมาเฟียครับ
นี่ น้ำตาไม้หมดนี่นะครับ น้ำตาไม้หมดนี่ นี่ครับ นี่ครับน้ำตาลูกชายครับ
น้ำตาของมาเฟีย น้ำตาของมาเฟีย
เอาเมื่อกี้มันต่อยผมนะผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะผมแค่มาสัมภาษณ์เฉยผมมีหน้าที่สัมภาษณ์
มันพูดแล้วไม่เหนื่อยปากว่ะ จิปาก
มึงกวนส้นตีนเองอ่ะ
เจ็บปากไม่แดกข้าวเลยกูอ่ะ
กูถามมึงดีๆ กูถามมึงดีๆว่ามึงทำอะไรอยู่ที่ไหนกูบอกว่าบ้านมึงอยู่ที่ไหนกูบอกอยู่ที่ประเทศไทย
กูพูดถูกไหม
มึงกูเหรอกูฮะ
นี่นะครับ
ผมบอกว่าพูดถูกไหม
มึงบอกว่ากู
รู้แต่มึงกวนส้นตีนกูถามดีๆ
ผมบอกว่าพูดถูกไหม
กูว่าจะไม่กวนส้นตีนมึงเลยนะ
ได้ นี่นะครับ
ก็ผมอยู่ประเทศไทยจริงไหม
อาหารโปรด
บ้านผมก็ตั้งอยู่ประเทศไทย
ไอโอมครับ อาหารโปรดไอโอมนะครับเวลามันทำอะไรผม
เอาให้มึงกินเถอะ
ได้ครับ
เอาให้มึงกิน
ไม่เป็นไรผมเป็นนักข่าวเฉยครับผมไม่ตอบโต้
เก็บปากมาเคี้ยวข้าว
ผมแค่อัดคลิปเฉยๆอัดคลิปไอ้บ้าเดินไปเดินมาครับ ครับ
อันดับ3
อ๋อกูตีนะเอากูตีนะกูตีนะ
มาเกลียอะไรกูหนากูเบื่อแล้ว
นี่ครับนี่ครับ ติดหนามติดหนาม
ติดพิษครับติดพิษ
ติดหนามครับ เอาแล้ว แล้วยังไงต่อ
ครับ
แล้วยังไงต่อ
หยิบอาวุธขึ้นมาสวนหรือว่าจะยอมแพ้ดีๆ
มองที่ดวงจันทร์นะครับดูว่าดวงจันทร์สวยมากเลยนะครับ
โอ้ไม่ใช่นะครับกับเกิดน้ำตา
เขาจะเป็นหมาป่าครับเขาจะเป็นหมาป่าครับเขาดูหนัง werewolf บ่อยนะฮะ
กำลังจะหอนแล้วครับ
แล้วจะหอนวู้ก็จะมีคนออกแล้วตามตัวก็จะไล่พวกผมนะครับ
โอ้หมาป่าแต่พวกพี่กินหมา
ไอโอมเป็นหมาขี้เลื้อนนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยที่มันไม่มีขนวะมันเป็นแผลโอ้โห
ไม่ใช่หมาป่า ไม่ใช่หมาขี้เลื้อน
โอ้ยกูมีขนสัตว์
หน้าตาหมาขี้เลื้อนนะครับ
ยิ้มมีคนหัวยาวมึงด้วย
กูต้องภูมิใจไหมนะขนหมอยยาวกูแล้วมันบอกผมบอกความสกปรกของมึงนะครับ
บอกความสกปรก
แบบไม่โกนหมอยนะครับกูต้องรู้ไหมครับว่าหมอยมึงยาวกว่ากู
เยี่ยมก็
เนี่ยเอามึงนี่ครับขี้ฝุ่นครับขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่นเหรอครับขี้ฝุ่นเหรอครับมึงตาย มึงทำกูเพิ่งอาบน้ำมาเสร็จมันมา หมาอะไร
กูไม่อะไรละ ถ้ากูเห็นมึงนะ
ไม่รู้มีหมาไล่หรือเปล่านะครับ
จะต้องล้างต้องผ่านมึงเหมือนเดิม
ครับน่าจะไม่มีครับ
เลิกด่าผมด้วย
ได้
เราบ้อนหรือคอดำเนี่ย
แล้วมึงเลือกใช้กิริยากูมึงนะครับ
เลิกกวนส้นตีนแล้วก็เลิก
อย่ามาบูลลี่ผมด้วย
มึงเลิกบอกว่ากูมึงพูดกูมึงกับกูได้แล้ว
ครับครับ
กูไม่เคยพูดอย่างนี้กับพี่โต้เลยนะ ผมก็ว่าแล้วไม่สำนึกหรอก
หน้าตาอย่างนี้ครับ ผมไม่เชื่อครับ
ผมไม่เชื่อครับ
ถามพี่ปืนเลย
เพื่อนเขาไม่รู้ครับไม่มี
เขาไม่ต้อนรับมึงหรอกครับ
พี่กิตเรียกกำลังเสริมไหมเรียกพี่ปืนกำลังเสริมไหม
บอกให้เลิกด่าผม
ได้ครับจะเลิกด่าแล้วครับ เลิกบูลลี่นะครับผมจะเลิกบูลลี่นะครับ นี่ครับ เขากัดหลังเกาหลังครับ อุ้ย เต็มหลังครับนี่ครับเป็น
กูว่าแล้วมันร้องอะไร เหี้ยมันเก่า
สู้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 เนี่ย ผมขอให้คุณสู้ๆคุณเนี่ยเขาเรียกว่ายศใหญ่นะครับยศของทหารครับ เต็มหลังลามยันหลังครับ
ติดผิดด้าน
แม่
จะติดผิดด้านมันต้องติดตรงหน้าอก
มายศเขาเยอะเกินลามยันหลังครับตอนแรกเขามีแค่ข้างหน้านี่ลามยันหลังอ่ะ
จ้าขมยศมันแค่นั้นน่ะ ยศจะสู้ข้าได้ยังไง เอ็งดูดิดูดาวข้าเป็นไง แนบไหม <laughs> ดีนะว่าใส่แขนสั้น ถ้าใส่แขนยาวแล้วไม่ต้องห่วง ดาวแพรบมาถึงนี่ลามมาถึงนิ้วนางยกมาเป็นแหวนรุ่น10 ล้อเปิดไฟสูงสาดเข้ามาหูตาแตก
แบบทำความดีเยอะจัดไงครับ
แกออกให้เด้ง
เอ้าแก่อะไรมึงโตแล้วมึงแก่เป็นได้
ผมก็ตูทำของพี่ทำแล้วมันไม่แก่มันไม่ใช่แล้วมันไม่สมควรหรอก
แล้วมึงทำอะไรกูมึงทำอะไรกู
โตจนหมาเลียตูดไม่ถึงมั้ง
ทำอะไรกูมึงทำอะไรกูมึงจะสารภาพมาก่อนนะกูจะให้อภัยมึง
ว่า
มึงทำอะไรกับกิมก่อนตอนแรก
ด่าเห็บหมา
ไหนไหน
ในโทรเมนต์ว่าเห็บหมา
โอ้โหมึงเน้นยังวะ
ไม่ใช่
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ด่าไหนไหนด่าไหนไหน
ในเฟซ
มึงรับมึงด่าหรือเพื่อนด่ากูให้พูดอีกที
ผมด่า
แล้วมึงจะอ้างเพื่อนทำไม
มึงโกหกกูทำไม
จะหนีความผิดใช่ไหม
เออ ไม่นี่ฮะ
แต่มึงไม่รอดหรอกมันไม่เนียน
เดี๋ยวนี้
<laughs> อีกอย่างหนึ่งมึงเล่นคอมทำไมมึงเดินไปคนเดียวทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
ไม่มีใครไปกับอู่
เหรอแล้วมึงอยากเล่นขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่มีอะไรทำแล้ว
เหรอ
ช่วยงานประกุงก็เสร็จแล้วไม่ทำอะไรแล้ว
ก็เลยมาเล่นแล้วทำไมถึงไม่ปิดคอมเล่นอ่ะกูไม่ว่าหรอกขึ้นไปอ่ะ
ผมปิดแล้วนะผมกลัวแบบ
คอมมันพังแล้วนะมึงเปิดทั้งวันอ่ะ
เห็นพวกพี่โตพี่เต้บอกว่าถ้ากดไอ้ตรงปุ่มข้างล่างมันจะพัง
อ๋อ
ผมเลยไม่กดผมกลัวพัง
แล้วมึงไม่กดตรงที่กูเคยสอนมึงอ่ะ
ชัดดาว
ก็มันไม่ดับนะก็ตรงนั้นกล่องนั้นมันยังเปิดอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่เกี่ยวมันแล้วมันกดมันก็ดับไปเลย
อมจะใส่คอมไว้เรียนอมไม่มีคอม
ไม่เป็นไรโอ้โหไม่มีความมีแย่กูยังไปทำความสะอาดที่โรงเรียนมึงอยู่เลย
โอ้โหก็ไม่มีคอม คอมเต็มโน้ตบุ๊กอะไรเต็ม
ก็เขายังไม่ให้เล่นก็เขายังเปิดให้เปิด เรียนภาคอย่างนี้จะให้เล่น
เป็น
ไอ้หมอ
ผมเจ็บตาแล้ว
ไปผมจะให้อภัยน้องเขานะครับ
ให้ไป
ก็อ้าว
ก็ยังไม่เลิก